มาวันนี้ผม โดของเรานะครับผมเอามาเสริมทัพนะครับกองหน้าของเรา โอ้โหซูเปอร์สตาร์เข้ามามีแฟนบอลแฟนคลับครับเอ้ยกูย้ายมาแล้วเนี่ยเซ็นให้หน่อยมา <laughs> โอ้โหดู ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขานะครับผมนี่ต้องตอบต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไหวไหมทดสอบก่อนอายุตั้งสามสิบแปดแล้วมึง <laughs> ก็เป็น cutscene ดีๆนะครับของตัวละครแบบซูเปอร์สตาร์นะครับนี่เขาได้สวมเบอร์สิบเอ็ดนะครับแทนที่จะเป็นเบอร์เจ็ด ก็เป็นเบอร์สิบเอ็ดไปแหละ เฮ้ย ข่าวดังแน่นอนครับโอ้โหซื้อ Ronaldo มาเลยนะครับ <laughs> ย้ายมาแล้วครับโดยค่าตัวยี่สิบแปดล้านเหรียญสหรัฐนะครับ โอ้โหเรา congratulation เลยนะครับ excellent deal นะครับผมได้เกรด A เลยนะครับผม แปดสิบหกผู้เล่นนะครับ เกรด first นะครับผม ดีที่สุด ดีกว่าริชาร์ดสันนะครับ ในตัวแรกนะครับแต่ว่าอายุเขาเยอะมากแค่นั้นเอง ว้าว โอเคเลย สวยๆนะครับสวยๆกันไป โอเคนั้นคลิปนี้เราจบการดูกับ Ronaldo ของทีมสเปอร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามใน การซื้อตัวไอ้เนี่ย มันก็จะมาแล้วเดี๋ยวรอเซ็นสัญญา เอ้ยมันมันให้เราเซ็นเลยเนี่ย อ่ะนั้นคลิปนี้สองคนเลย อันนี้เป็นเด็กเก่าของแมนยูนะครับผมจะมาเสริมปั้นนะครับตัว เอ่อมิดฟิลด์เซนเตอร์นะครับผม ก็ซื้อจากแมนยู มาดูกันนะครับว่า เขาต้องการอะไร อันนี้เขา request มา สำหรับการเล่นบ้างนะครับก็ลงเล่นบ้างอะไรเงี้ยเอ้ย มันก็ เดี๋ยวขอเคาน์เตอร์นิดนึง ก็หมุนเวียนกันไปได้ไหมล่ะเออหมุนเวียนกันไป เออโอเคไหมล่ะหมุนเวียน ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวมึงลงมึงก็ลง มึงเป็นแค่เด็กอ่ะ โอเค มันยอมว่ะ เอ่อ อันนี้มันขอสามปี contract เหรอ สามปี คือยี่สิบสามแล้วก็หมดสัญญา เฮ้ย มึงต้องสี่ปีเลยไอ้เหี้ย เออ ขอสี่ปี ขอยี่สิบสี่ โอเคไหมล่ะ อืม ก็ต้องการที่จะปล่อยตัวเขาหรือเปล่า อืม ก็คือไม่ปล่อยเหรอ อ่ะ ได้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  ไม่ซีเรียส ถ้ามึงต้องการก็ไม่ซีเรียส มองนาฬิกาแล้ววะ เอาแล้ววะ ทีนี้มาคุยกันเรื่องของค่าเหนื่อย สองหมื่น สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่อ่ะ ว่ามึงเยอะไป มึงเยอะไป มึงเป็นแค่เด็ก เอาไปยี่สิบสอง ยี่สิบสองต้นๆนะ แล้วก็ อันนี้ signing bonus นะครับผม ก็คือ เอ่อ การลงสนามของเขาจะได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ในการลงสนาม อืม สองแสนก็พอ ไอ้เหี้ย อะไรเยอะแยะ เออ จะเอาไหมล่ะ ไม่เอากูก็ไม่ซื้อ อืม กูให้มึงได้แค่นี้ ต่อวีค เอ้ย โอ้โห มันต้องการที่ สองหมื่นสี่พัน ป่ะ แล้วก็ลดการลงสนามเหลือแสนนะ อ๋อ มึงเอาแบบ เฮ้ย มึงฉลาดนี่หว่า มึงเอารายสัปดาห์นี่หว่า ลงสนามไม่ลงก็ไม่ต้องจ่าย อืม อ่า เอาเข้ามา ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค ไม่ยากอะไร ทำผลงานให้ดีแล้วกัน โอเค ดีลครับผม ปิดจ็อบครับ สองตัว เดี๋ยวก็มาดูกันว่า เอ่อ ผมตัดสินใจไปนู่นเลยนะ ใช่คือ เจ็ดล้านเลยนะ เนี่ยพอเป็นผู้เล่นแบบธรรมดาธรรมดาก็เดินเข้ามาสนามเองนะครับ <laughs> อ้าว สวัสดี เด็กใหม่ อันนี้ก็จะเป็น cutscene แบบว่าตัวละครที่แบบธรรมดานะครับ ไม่ค่อยมีอะไร เราก็ไม่ได้มาดู ไม่ได้มาสนใจ อืม อ่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ไป ใส่พอดีไหม เออ ถ่ายรูปหน้าสโมสรเราก็พอ เจ็ดล้านเหรียญนะครับผม โอ้ แบดเลย คือกูซื้อแย่มาก <laughs> เอฟเลยว่ะ เอ้ย อ่ะอ่ะมันแพงอ่ะไอ้เหี้ยซื้อว่าแพงอ่ะแมนยูแม่งเหี้ยเขี้ยวไอ้สัส เราทำ Ronaldo ไปดีมากเลยครับแล้วเราก็ทำไอ้เหี้ยนี่ไปแย่มากเลยครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้เก่งอะไรครับพลังแค่หกสิบเก้าแต่แบบ แพงอ่ะ อืม ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเราเอาไว้ปั้นมันเดี๋ยวถ้ามันดังขึ้นมาเราก็จะเจ๋ง โอเคนี่มันให้เราฝึกโอเคไม่มีอะไรนะครับผมในคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อในคลิปต่อไปนะครับว่าสเปอร์ของผมจะ ไปต่อรอดฝั่งหรือไม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ